ผมมาเชิญชวนท่าน เรียนหลักสูตรการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ AP 100 นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้นนะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าหลักของการประเมินค่าทรัพย์สินเป็นอย่างไรบ้าง ผมเองไปเรียนมาจาก Lincoln Institute of Land Policy เกี่ยวกับเรื่องการประเมินค่าทรัพย์สินนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็สอนการประเมินค่าทรัพย์สินที่ธรรมศาสตร์ตั้งแต่หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตรุ่นแรกเลยนะครับ แล้วก็ปริญญาโทรุ่นแรกเลยนะครับ หรือที่อื่นๆอีกหลายแห่ง แต่ที่นี่ถ้าเรามาเรียนการประเมินค่าทรัพย์สินนั้นเนี่ยเราเน้นการสอนเรื่องทักษะการประเมินค่าทรัพย์สินครับ มีหลักการวิธีการแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะครับ ใน 4 วันนี้นี่เรียนอย่างเข้มข้นเลยนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งยัน 5 โมงครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ออกไปดูงานออกไปปฏิบัติในวันสุดท้ายด้วย รับรองว่าท่านเรียนแล้วได้ความรู้แน่นอน ถ้าท่านเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินของสถาบันการเงิน เป็นนายหน้า เป็นนักพัฒนาที่ดิน เป็นนักลงทุน หลักสูตรนี้เหมาะสมสำหรับท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ มาเรียนด้วยกันนะครับ